ช่วงนี้หลายคนคงได้ดูข่าว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอเมริกา ซึ่งเป็นความ ไม่สงบเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อในสภาวะที่ คนกำลังกลุ้ม กลัว และก็หนักใจ กับภาวะของวิกฤตโควิด แต่เหตุการณ์อย่างนี้ก็เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า คนที่นั่น ถูกกดขี่ เอารัดเอาเปรียบ จนไม่สามารถที่จะ ทนได้ ฉะนั้นโลกจึงน่ากลัวน้อยกว่า โรคระบาด จึงน่ากลัวน้อยกว่าการสูญเสีย อิสรภาพ หรือความเท่าเทียม การกดขี่ตรงนั้นมีความรุนแรงสูงมาก ซึ่งเหตุการณ์วันนี้ มันทำให้เราเห็นว่าการประท้วงของคนไม่ใช่เฉพาะคนดำที่ออกมาประท้วง มันหมายถึงคน ขาวด้วยคนดำด้วยที่ออกมาประท้วง มันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึง ความกลวง ของอเมริกาเป็นอย่างยิ่ง กลวงก็คือมันดูดี ภายนอก แต่ภายในมันไม่มีอะไร มีแต่ความว่างเปล่า อันนี้คือบทเรียนที่ เรา ควรจะต้อง เรียนรู้ และก็เอามา ใช้ประโยชน์ให้ได้ ความกลวงของอเมริกาเนี่ย มันเป็นความกลวงที่ฝังรากลึกมายาวนาน เพราะเขา บอกว่า เป็นประเทศประชาธิปไตยเป็นประเทศที่มีความเท่าเทียมเป็นประเทศที่มีอิสรภาพสูงที่สุดในโลกนั่นคือภาพที่คนทุกคนเห็น นั่นคือภาพที่คนทั่วโลกเข้าใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนน้อยคนมากที่จะรู้ว่า มันไม่มีอะไรอย่างนั้นในอเมริกาเลย อเมริกาเป็นประเทศที่มีเสรีภาพน้อยที่สุด ประเทศหนึ่งในโลกนะครับ เพราะอะไร เพราะอเมริกาเนี่ยมีเสรีภาพอย่างเดียวคือเสรีภาพในการ แย่งชิงกันทางเศรษฐกิจ ในการ หาเงิน พูดง่ายๆคือ มีเสรีภาพในการหาเงินอย่างเดียว แต่ ไม่มีเสรีภาพที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉะนั้นคนทุกคนจึง ต้องทำงานอย่างหนัก ลืมตัวเอง ลืมครอบครัว ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปแย่งชิงเงินกัน อันเนี้ย คือสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้ที่อเมริกาว่าถ้าคุณอยากอยู่ อย่างสงบสุขมีความสุขอยู่ง่ายๆ อยู่ยากมาก ถ้าไม่มีเงิน ถ้าไม่พึ่งเงินไม่หาเงินเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยฉะนั้นคนที่จะมาอยู่แบบง่ายๆมีความสุขกับทุ่งกับนากับสวนเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย จะต้องหาเงินก่อน แต่หาเงินขนาดไหนจึงจะอยู่ง่ายๆแบบนั้นได้ และหลายคนก็หาเงินจนตายก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่แบบง่ายๆได้อันนี้คือ สิ่งที่คนไม่รู้ ฉะนั้นคนอเมริกาจึงต้องตื่นแต่เช้าทำงานหนักพ่อแม่ลูกเนี่ยแค่จะคุยกัน สักครั้งหนึ่งเนี่ยต้องนัดกันเป็นอาทิตย์ จึงจะได้คุยกัน นี่คือความกลวง นอกนั้นความเท่าเทียมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอเมริกาคือประเทศที่มีความเท่าเทียมกันสูง แต่จริงๆแล้วมันมีแต่ความเหลื่อมล้ำ คนผิวดำหรือเรียกว่าคนผิวสีเนี่ย ถูกเหยียดหยาม มายาวนานตลอดประวัติศาสตร์ของอเมริกาเพราะคนเหล่านี้ถูกนำไปเป็นทาส ในอเมริกา ฉะนั้น มันถูกลืมตั้งแต่ประวัติศาสตร์ไปแล้วเพราะว่าประวัติศาสตร์อเมริกาเขาจะพูดถึงแต่ว่าคนขาว จากยุโรปอพยพเข้าไปในอเมริกาไปสร้างประเทศสร้างบ้านแปลงเมืองที่นั่น แต่เขาไม่ได้พูดถึงว่า มันไม่ใช่มีแค่คนขาวที่เข้าไปเขายังเอาทาสหรือคนดำเข้าไปด้วย ไปสร้างบ้านแปลงเมืองให้เขา และคนขาวจากยุโรปเนี่ยก็ไปปล้นแผ่นดินของคนอินเดียแดง คนอินเดียแดงจำนวนมหาศาลถูกฆ่าตาย สงครามครั้งแล้วครั้งเล่า ที่คนอินเดียแดงที่มีแค่ธนู แล้วก็ไม่มีอะไรต้องมาสู้กับคนขาวที่มีปืนมีเรือรบ หลายหมู่บ้าน ถูกฆ่าตายทั้งหมู่บ้านโดยการเอา ยาพิษไปเทใส่ต้นน้ำไหลลงมาที่หมู่บ้านคนอินเดียแดงสมัยก่อนเขาจะ ดื่มน้ำจากลำธารเขาจะเคารพ ดินน้ำเหมือนพระเจ้า ฉะนั้นเขาจะดูแลน้ำอย่างดีเขาใช้ดินใช้น้ำแต่คนขาวเนี่ยเข้าไปก็เอายาพิษไปเทใส่ต้นน้ำทำให้ทั้งหมู่บ้านตาย เนี่ยคือ ความ รากเหง้าของมันมาแบบนี้มาจากการปล้น คนอื่น ฉะนั้น เมื่อความคิดมันผิดตั้งแต่แรกรากเหง้ามันบิดเบี้ยวตั้งแต่แรก ความมั่นคง ที่เรามองเห็นว่าอเมริกามั่นคงเนี่ยจึงเป็นภาพลวงภาพกลวงเพราะลึกๆแล้วมันยังมีความเกลียดชังระหว่างสีผิวที่ยาวนานมาก ลึกซึ้งมาก ฉะนั้นในอเมริกาจึงไม่มีความเท่าเทียมจริงๆไม่มีอิสรภาพจริงๆและก็มันเป็นสัญลักษณ์ของ ทุนนิยมที่ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ทั่วโลก อยากจะเป็นแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว นั่นคือ แบบอย่างของทุนนิยม ที่กำลังจะล่มสลาย พอทุนนิยมแบบสุดโต่งพัฒนามาถึงที่สุดเนี่ยมันทำให้คนไม่มีความเป็นคน ทำให้คนไม่ได้คิดถึงคุณค่าของคน ทุนนิยมแบบสุดโต่งมันทำให้คนเห็นเงินสำคัญกว่าชีวิตคน เราจะเห็นได้ว่าทำไม ประธานาธิบดีของอเมริกาจึงไม่ได้ตั้งใจแก้ปัญหาเรื่องโควิด นั่นเพราะเขาคิดว่า ชีวิตคนไม่สำคัญ โดยเฉพาะคนดำเนี่ยเขาจึงปล่อยให้คนดำเป็นโควิดตายมากกว่า 50% ของคนตายในอเมริกาคือคนดำนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่า 50 คือคนดำรองลงมาก็คือคน อเมริกาใต้หรือคนที่เรียกว่าฮิสแปนิก ก็คือคนที่พูดภาษาสเปนทั้งหลายเนี่ย ฉะนั้นรองลงมาก็คือคนเอเชียฉะนั้นคนขาวยังอยู่หลังๆเลย นี่คือ ความไม่เท่าเทียม การฝังรากลึก ของความเกลียดชังเนี่ย มันมีมายาวนานลบออกไม่ได้ ทีนี้แม้ว่าเขาจะเจริญก้าวหน้าขนาดไหนแต่มันจะอยู่อย่างมั่นคงไม่ได้เพราะ ทุกอย่างถ้าไม่ถูกต้องเป็นธรรม เป็นจริง อยู่ได้ไม่นานครับ มันจะต้องพัง แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ มันชี้ชัดให้เราเห็นถึง ความ ล่มสลายหรือความไม่ยั่งยืนของระบบทุนนิยม อย่างชัดเจน คนอเมริกาเริ่มเข้าใจ เรื่องนี้มากขึ้นในวันนี้ เพราะมีเงินมาก แต่ไม่มีโอกาส เข้าถึงการรักษาโรคได้เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย รักษาไม่ได้ ไม่ หมอ ก็ไม่พอ ยาก็ไม่พอทั้งที่มีเงินมาก มันเกิดอะไรขึ้น นั่นก็คือเรื่องของ การที่ เอาเงินนำหน้าแล้วเอาความเกลียดชัง นำหน้า ก็เลยทำให้เกิดการ แบ่งแยก การเอารัดเอาเปรียบกัน ความเจริญในอเมริกาเนี่ยเป็นการเจริญที่ ทำให้ คนเนี่ยสูญเสียความเป็นคน คนกลายเป็นทาสที่ดีของระบบเงิน คนพึ่งตนเองไม่ได้จะต้องพึ่งเงินอย่างเดียว ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าทำไมตัวเลข ของคนที่ติดเชื้อโควิดในยุโรปในอเมริกาเนี่ยมันจึงพุ่งสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ลดลงช้ามาก นั่นเพราะอะไร เพราะเขาถูกฝึก ให้เชื่อว่า เสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ย มีความสำคัญ สูงสุด คิดถึงตัวเองเป็นหลัก ตัวเองเนี่ย คือความเห็นแก่ตัวเนี่ยมันมีสูงมาก ฉะนั้นเวลาเขาให้ใส่หน้ากาก เขาก็ไม่ยอมใส่เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะไม่ใส่ รัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ เขาบอกว่าให้อยู่บ้าน คนอิตาลีคนยุโรปหลายๆประเทศเนี่ย แล้วโรคโควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรง เขาก็ออกมาจัดปาร์ตี้กันเฉยเลย นี่คือสิทธิส่วนบุคคล และเขาก็คิดว่าเขามีเงินเขามีสิทธิ์ เขาทำได้ มันจึงควบคุมโลกไม่ได้ อันนี้คือ วิธีคิดที่ สุดโต่ง ที่จะทำให้เกิดผลกระทบที่ตามมาในปัจจุบัน ดังนั้น เราจึงได้เรียนรู้อย่างชัดเจนว่าวันนี้คนอเมริกาคนยุโรปเริ่มเจอทางตันไม่รู้จะไปไหน ก็มีคนหลายคนที่คิดถึงทางออก ก็คือการกลับมา ปลูกอาหารเองมาทำอะไรเองเนี่ย ตอนนี้ทำให้เมล็ดพันธุ์ในอเมริกา เริ่มจะขาดแคลนเมล็ดพันธุ์แท้ครับ ศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์แท้ต่างๆในอเมริกาทุกวันนี้ มีคนสั่งซื้อ คิวยาวมาก สั่งซื้อเมล็ด ปกติ3วันได้แต่วันนี้1เดือนยังไม่ได้นะครับ นั่นคือคนเริ่มหันกลับมา ฉะนั้น คนส่วนหนึ่งที่คิดได้ก็จะกลับมาคิดถึงการสร้างอาหาร แต่อีกคนส่วนหนึ่ง คิดไม่ออกเพราะว่าในความทรงจำเขาเนี่ยไม่เหลือภาพของการพึ่งตนเองอยู่เลย คิดถึงแต่การพึ่งเงินอย่างเดียว อันเนี้ย จึงทำให้เห็นว่าระบบทุนนิยมที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างหนักส่งเสริมความร่ำรวยแบบไม่มีขอบเขต ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีทางไปครับ เจอทางตัน อันนี้จึงทำให้เข้าใจ คำพูด ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าเราไม่ควรจะเป็นประเทศที่ก้าวหน้าอย่างที่สุด เราควรจะเป็นประเทศที่พออยู่พอกินพอใช้ ก้าวหน้าอย่างที่สุดเนี่ย มันทำให้เกิดความหลงระเริงอย่างคนอเมริกาเนี่ยหลงระเริง ในอำนาจในเงิน ที่เขามีอยู่ เขาก็เลยมองคนอื่นต่ำไปหมดแล้วก็หลงระเริงอยู่กับการบริโภค อย่างไร้ขอบเขตโดยลืมคิดถึง พื้นฐานของตัวเองว่าคนเราเนี่ย จะต้อง พึ่งตนเองได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่คนเราจะต้องอยู่กับดินอยู่กับน้ำอยู่กับพืชกับสัตว์ เราไม่สามารถแยกจากอะไรได้ นี่คือความมั่นคง นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ ทุกวันนี้คนอเมริกาจำนวนมากถูกพัฒนามา ให้ลืมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด กินอย่างเดียวครับบริโภคอย่างเดียว ฉะนั้นพอระบบมันมีปัญหา เขาจึงหาทางออกไม่ได้ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ฉะนั้นวันนี้ อเมริกากำลังอยู่ในภาวะที่ถดถอยอย่างยิ่งซึ่งเป็นไปได้สูงมากที่จะเกิดความล่มสลายของอเมริกาหรือการล่มสลายของเงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์ล่ม จะมีผลกระทบกับโลกเกือบทั้งโลกนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยด้วย เพราะประเทศไทยเอาเงินบาทไปผูกไว้กับเงินดอลลาร์ด้วย ฉะนั้น ถ้ามันล่มลงมันก็กระเทือนกับเราทันที ในสภาวะอันเนี้ย เราจะต้องจับตา ดูสถานการณ์ ที่อเมริกาให้ดี วันนี้ เหตุการณ์ในอเมริกา เกิดขึ้น แบบแพร่หลายอย่างมากแต่หลายๆส่วนไม่ได้ออกสื่อครับ สื่อหลายๆสำนัก ก็เป็นสื่อที่ไม่จริงโดยเฉพาะสื่อจากภาครัฐในอเมริกาสื่อของรัฐคือ Fox News หลายๆอย่าง เขาใส่แต่ความรุนแรงเข้าไป Fox News นี่กลายเป็น เครื่องมือของทรัมป์ ในการสร้างความปั่นป่วน ขึ้นในอเมริกาในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เหยียดผิวที่รุนแรงมากเป็นคนที่เหยียดผู้หญิงอย่างรุนแรงมาก ฉะนั้น ทุกช่วงนี้ ชื่อเสียงของเขากำลังได้รับความนิยมน้อยลงน้อยลงน้อยลง มีหลายคนที่เข้าร่วมประท้วง ในหลายๆเมืองที่อเมริกา เขาโทรมาคุยกับผมเขาบอกว่าทรัมป์ รู้ตัวเองว่าอาจจะพลาดการเป็นประธานาธิบดี ฉะนั้นเขาจึงจะสร้างโอกาสเนี้ย ใช้โอกาสเนี่ยสร้างความวุ่นวายขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งใน4 เดือน 5 เดือนข้างหน้านี้แล้วเขาจะได้เป็นประธานาธิบดีต่อไป นี่คือ ข่าว ลือที่คนในกลุ่มประท้วง เขาลือกันเขาเล่ากัน เพราะว่ากลุ่มที่ประท้วงนี่ประท้วงด้วยความสงบสันติ แต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่มาสร้างสถานการณ์เรียกว่าที่บ้านเราเรียกว่ามือที่สาม ซึ่งมือที่สามเนี่ย คือ สิ่งที่คนที่ไปประท้วงเนี่ยเชื่อว่าเป็นคนของทรัมป์ก็คือพวกขวาจัดพวกคูคลักแคลน พวกที่เหยียดผิวทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะใช้สถานการณ์เนี่ย สร้างความรุนแรงขึ้นเพื่อให้กลุ่ม ที่ประท้วงเนี่ยดูแย่ไป ก็ การเมืองก็ไม่ต่างกันเมืองไทยครับเหมือนกันหมดเลยทุกเมืองทุกที่บนโลกใบนี้ใช้สูตรคล้ายๆกันฉะนั้นมองเขา มองเราเราก็จะเห็นภาพได้ว่าอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อข่าวทั้งหลาย เป็นข่าวปลอมได้เสมอ ฉะนั้นการฟังหลายๆข่าวหลายๆด้านทำให้เราได้มองหลายๆด้านแต่ว่า ไม่ควรเชื่ออะไร อย่างเดียว โดยเฉพาะคนที่ ยึดถือว่าเป็นข่าวจากรัฐบาลเชื่อเลยเป็นข่าวจากนักวิชาการเชื่อเลยอันเนี้ยก็ ไม่จริงเสมอไปครับ เพราะหลายๆอย่างมันเชื่ออะไรไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันฉะนั้นเหตุการณ์ในอเมริกาที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันเป็นสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นนี่คือความไม่แน่นอนในยุคนี้แต่ละอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงมาก สิ่งที่เรา ควรจะตระหนักอย่างยิ่งในตอนนี้ก็คือความไม่ประมาทครับ ความไม่ประมาทไม่หลงระเริงไม่คิดแง่ดีมากจนเกินไป คิดถึงแง่ลบ และก็ ป้องกันตัวเตรียมตัวเผื่อแง่ลบไว้ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็จะไม่เดือดร้อน แต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่เดือดร้อน การป้องกันคือสิ่งที่ จำเป็น ความไม่ประมาทจะทำให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด ฉะนั้นอย่าประมาท เราต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะ รับกับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะต้องอยู่ได้คนไทย เรามีภูมิปัญญาอันเก่าแก่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงที่สุดในโลกคือพูดง่ายๆคือมีอาหารมากที่สุดในโลกมีดินดีที่สุดมีน้ำดีที่สุดฉะนั้นเราไม่ควรจะให้ วิกฤตใดๆสร้างความอดอยากขาดแคลนในชีวิตเรา เราจะต้องกลับมาเตรียมตัวอันนี้ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่อเมริกาในโลก เราควรจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเสมอ การเตรียมตัว การป้องกันคือสิ่งที่จำเป็น อย่ามองโลกในแง่ดีอย่างเดียว อย่าหวังพึ่งระบบที่มีอยู่อย่างเดียว เราต้อง สร้างระบบของตัวเอง กลับมาสู่การพึ่งตนเอง สร้างระบบที่มั่นคงให้เราให้ได้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามีอยู่มีกินเสมอ ฉะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราให้กลับมาคิดถึงคำว่าอย่าประมาทครับ